เราเคยมานั่งคุยกันเล่นๆไหมครับว่า เอ๊ะอนาคตของคริปโตเนี่ยมันจะไปทางไหนกันแน่ วันนี้แหละครับเราจะมาลองส่อง 5 สัญญาณที่หลายคนเขาวิเคราะห์กันว่า ปี 2026 เนี่ยอาจจะเป็นปีที่แบบพลิกโฉมวงการนี้ไปเลยก็ได้ ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ถ้าเกิดว่าคริปโตมันกลับมาบูมอีกรอบจริง ๆ เนี่ย เราจะเตรียมตัวพร้อมคว้าโอกาสนั้นไว้แล้ว หรือว่าจะได้แต่มองอยู่ข้างๆ สนามเหมือนเดิม คือมันไม่ใช่เรื่องของการเดาอนาคตนะครับ แต่เป็นการคิดวางแผนเพื่อให้พร้อมที่สุดต่างหาก โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่สัญญาณแรกเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองมากที่สุดเลย ก็คือเรื่องของราคานี่แหละครับ มันมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดขอบฟ้าใหม่ของราคา Bitcoin ขึ้นมา แล้วตัวเลขที่เขาพูดกันเนี่ย มันจะไปถึงไหนกันนะ 200,000 ดอลลาร์ครับ ฟังไม่ผิดครับ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ นี่คือตัวเลขเป้าหมายที่นักวิเคราะห์หลายสำนักเขามองว่ามีความเป็นไปได้สำหรับ Bitcoin ใน cycle ถัดๆไป แต่ต้องย้ำกันตัวโตๆเลยนะครับว่า นี่คือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะ ไม่ใช่การการันตี แล้วไอ้ตัวเลข 200,000เนี่ยมันไม่ได้มาแบบลอยๆนะครับ มันมีที่มาที่ไปมีเหตุผลรองรับอยู่ อย่างแรกเลยคือเขาเอาไปเปรียบเทียบมูลค่าตลาดกับทองคำแล้วก็ไปดูข้อมูลในบล็อกเชนหรือที่เรียกว่า on-chain data ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่า Bitcoin เนี่ยมันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แถมฐานคนถือครองก็เปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนมีแต่รายย่อย เดี๋ยวนี้สถาบันการเงินใหญ่ๆ ก็เข้ามาเล่นด้วย บวกกับการวิเคราะห์ cycle ของตลาดในอดีตทุกอย่างมันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่มันก็เหมือนเหรียญละครับ มี 2 ด้านเสมอ ด้านดี หรือ bull case ก็คือมูลค่าตลาดมันอาจจะไปท้าชนกับทองคำได้เลยนะ บวกกับสถาบันที่เข้ามาเรื่อยๆ แต่ความจริงที่เราต้องยอมรับไม่ได้ก็คือ ความผันผวนแบบสุดขั้วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของตลาดนี้เลย การที่ราคาจะร่วงลงมา 50%หรือแม้แต่ 80%เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอครับ แล้วอะไรล่ะครับที่จะเป็นเชื้อเพลิงผลักดันราคาให้ไปถึงจุดนั้นได้ สัญญาณข้อที่ 2 นี่แหละครับ จะพาเราไปเจาะลึกเรื่องกลไกตลาดที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือเรื่องที่ว่า ความต้องการมันอาจจะแซงหน้า supply ใหม่ไปแล้ว กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Spot ETF ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนเป็นสะพานที่ถูกกฎหมายที่ทำให้กองทุนใหญ่ ๆ หรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาสามารถเข้ามาซื้อ Bitcoin ได้แบบง่าย ๆ เลย โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับการเก็บเหรียญเอง ซึ่งเนี่ยแหละคือประตูที่เปิดให้เงินทุนมหาศาลไหลเข้ามา และพอเรามาดูข้อมูลตรงนี้มันน่าสนใจมากเลยครับ ลองดูนะครับ แท่งหนึ่งเนี่ยคือจำนวนบิตคอยที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่ในแต่ละวัน แต่อีกแท่งหนึ่งคือยอดซื้อสุทธิจากพวก ETF เห็นไหมครับว่ายอดซื้อมันสูงกว่าบิตคอยที่เกิดใหม่แบบเทียบไม่ติดเลย แล้วมันหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าพวก ETF เนี่ยต้องเป็นไล่ซื้อ Bitcoin ที่มีอยู่แล้วในตลาด ก็คือมาแย่งซื้อกับเราๆนี่แหละครับ พอของมีเท่าเดิม แต่คนอยากได้เยอะขึ้น มันก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า supply squeeze หรือภาวะอุปทานตึงตัวได้นั่นเอง มันเลยมีคนกล่าวไว้ว่าสำหรับคนที่เป็นสายเชื่อมั่นระยะยาวเนี่ย ETF ถือเป็นข่าวดีมากๆเลย แต่สำหรับสายเก็งกำไรที่เข้ามาเล่นช่วงท้ายๆตลาดเนี่ย มันอาจจะเป็นดาบสองคมได้เลยนะ เพราะถ้าเงินทุนก้อนใหญ่นี้ไหลออกเมื่อไหร่ มันก็ลงแรงได้เหมือนกัน โอเค เราพักเรื่องราคาเรื่องการลงทุนไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ มาดูอีกสัญญาณหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีเอง ที่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในโลกของนักพัฒนาแล้ว แต่มันกำลังจะเข้าสู่กระแสหลักจริง ๆ การเข้าสู่กระแสหลักเนี่ยมันมาพร้อมกัน 2 ทางเลยครับ ทางแรกคือฝั่งภาครัฐ ตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเร่งพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า CBDC หรือสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองกันอยู่ มันเหมือนกับการสร้างรางรถไฟทางการเงินเส้นใหม่เลยนะครับ ในขณะเดียวกัน ทางที่ 2 ก็คือฝั่งเอกชน ที่เริ่มเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนไปผสมกับ AI เพื่อใช้ในเรื่อง supply chain การยืนยันตัวตน หรือแม้แต่การเงินในระดับองค์กร สิ่งที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ มันกำลังเกิดความคุ้นเคยและการยอมรับเทคโนโลยีบล็อกเชนในระดับที่ใหญ่ขึ้นมาก ๆ ทั้งในภาครัฐและองค์กรเอกชน คือมันกำลังเปลี่ยนจากเรื่องเฉพาะกลุ่ม ไปสู่การเป็นเครื่องมือที่ถูกพิจารณาอย่างจริงจังในห้องประชุมของผู้บริหารแล้ว โอเค เทคโนโลยีมันดี การยอมรับก็เริ่มมา แต่คำถามคือ เราเมื่อไหร่ล่ะ ที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเราจะได้ใช้มันในชีวิตประจำวันได้จริงๆสักที สัญญาณข้อต่อไปจะมาตอบคำถามนี้ครับ คำตอบก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Layer 2 ครับ ให้เรานึกภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ บล็อกเชนหลักๆ อย่าง Bitcoin หรือ Etheruem เนี่ย มันเหมือนถนนเส้นหลักในกรุงเทพตอนชั่วโมงเร่งด่วน คือรถมันติดมาก ทำอะไรก็ช้าไปหมด ค่าผ่านทางก็แพง ส่วน Layer 2 เนี่ย มันก็คือทางด่วนที่สร้างขึ้นมาคร่อมถนนเส้นหลักอีกที เพื่อระบายรถโดยเฉพาะเลยครับ พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ถ้าเป็น Layer 1 หรือถนนหลักเนี่ย ความเร็วก็จะช้าๆ หน่วงๆ ค่าใช้จ่ายหรือค่าแก๊สเนี่ย บางทีเป็นหลักดอลลาร์เลยนะ ซึ่งมันเหมาะกับการโอนเงินมูลค่าสูงๆ มากกว่า แต่พอเป็น Layer 2 หรือทางด่วน โอ้โห ความเร็วนี่คนละเรื่องเลยครับ เร็วปรี๊ด แถมค่าใช้จ่ายก็ถูกมากๆเลย เหลือแค่หลักสตางค์หรือหลักเซนต์เท่านั้นเอง นี่แหละครับที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวัน อย่างการจ่ายเงินเล็กๆ น้อยๆ การเล่นเกม หรือการใช้ DeFi มันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริง ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนกับยุคที่เรามีอินเทอร์เน็ต แต่ยังเป็น 3G อยู่ จะดู YouTube ทีก็หมุนติ้วติ้วแต่พอมี 4G มี 5G เข้ามาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ การสตรีมวิดีโอกลายเป็นเรื่องปกติ Layer 2 ก็เหมือนกันครับ มันคือการอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ที่จะเปิดประตูให้แอปพลิเคชันคริปโตต่างๆ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ ทีนี้พอเราเห็นสัญญาณบวกมาทั้งหมดนี่แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะจัดการกับข้อมูลพวกนี้ยังไงดี ในฐานะนักลงทุน เราควรจะมีกรอบความคิดแบบไหน มาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทวนกันเร็วๆอีกทีนะครับ 5 สัญญาณที่เราคุยกันมามีอะไรบ้าง 1. ขอบฟ้าใหม่ของราคาที่อาจเกิดขึ้น 2. ความต้องการมหาศาลที่ถูกขับเคลื่อนโดย ETF 3. การยอมรับและนำไปปรับใช้ทั้งในภาครัฐและองค์กรใหญ่ 4. เคสการใช้งานที่เริ่มจับต้องได้มากขึ้น อย่างการเอา AI มาบวกกับบล็อกเชน และสุดท้าย 5. คือ Layer 2 ที่จะให้คริปโตมันใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันเลยก็คือ สัญญาณบวกทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่การการันตีอนาคตนะครับ มันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเกิดขึ้น 100%แต่มันคือข้อมูลดิบ เป็น input ชั้นดีที่จะช่วยให้เราวางแผนการลงทุนได้อย่างมีวินัยมากขึ้น แล้วแผนที่มีวินัย หรือแนวทางเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง หลักๆ เลยก็คือ ต้องรู้จักแยกแยะเงินทุนของตัวเอง ก้อนไหนเสี่ยงสูงได้ ก้อนไหนต้องเสี่ยงต่ำ แล้วก็ใช้กลยุทธ์คลาสสิก อย่างการทยอยลงทุนหรือ DCA เพื่อจัดการความเสี่ยงเรื่องราคา ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องกำหนดเป้าหมายไว้ล่วงหน้าเลยครับ ว่าจะขายทำกำไรที่เท่าไหร่ หรือจะปรับพอร์ตตอนไหน คือต้องเน้นความเข้าใจในพื้นฐานของมัน มากกว่าการวิ่งไล่ตามราคาที่ขึ้นลงรายวัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าเราว้าไปในปี 2026 แล้วมองย้อนกลับมาวันนี้ เรื่องราวที่เราจะเล่าให้ตัวเองฟังในวันนั้น จะเป็นเรื่องของ โชคดีจริง ๆ ที่วันนั้นเราวางแผนมาอย่างมีวินัย หรือจะเป็นเรื่องของรู้งี้ตอนนั้นน่าจะทำอะไรสักอย่างนะ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราในวันนี้นี่แหละครับ